นะครับผม
แมงล่ะ
สูตรมันเง่าจะนกกันและเหยียบ
<laughs> สุดมันยาวเลยเหยียบ
ขอบคุณชุดสวยๆจากบ้านฮักบอสน้อยอาอายด้วยนะคะ
จ้า
ครับ ขอบคุณขอบคุณบักม่วงนะครับเด้ออีแม่แล้วแลนมาหาข่อยแลนตาตีตาล้านมาแล้วบอกว่า แม่น่ะที่เอาบักม่วงมาฝากพะนะว่า บัดที่นี่แม่เสียบักม่วงมาฝาก แลนใช่ไหมแม่เลยบอกว่าอุ้ยฝนตกแม่เลยขี่มอเตอร์ไซค์บักม่วงแล้วมาบ่ได้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ค่อยค่อยว่าต้องเป็นคุณแม่ที่นั่งอยู่เก้าอี้ดำๆนั่นแท้แน่นอนค่อยว่า พอแล้วก็บอกค่อยว่าจักซี่แหละ
เธอเที่ยวมาเธอนำมาอัสิฟงเซ็กชั่น เนาะนะครับเอาขอบคุณหลายๆอีแม่เราตั้งใจสิมาฝากก็ดีใจแล้วล่ะครับเป็นถึงบักม่วงไม่ได้กินก็สิระลึกเอาดอกครับว่าบักม่วงแซ่บแซ่บ
ย่าคะ
ค่ะ
ไฟมันก็แรงอยู่แต่ทำไมหน้าหน้าย่ามันไม่ขาวขึ้นเลย
อีหลายาวาญาลูก
มันมันเขียวอ่ะ
ทาแป้งอยู่นะลูก
อาย
คะ
อย่าไปหาวาให้ยา
เป็นอย่าง
เออ
อุ้ยพ่อกันนาแหละ อุ้ยบอแมนพ่อกันนาเง่าคือกัน
<laughs> เรื่องนี้สาจะไม่ยุ่ง
นะคะ
โอ้ย
ว่าผู้นั้นว่าผู้นี้นาเง่าผู้นี้นาแลเบิ้งดูอีดังเฮียน โธ่
อีลิงสะแหม
พ่อขอเพลงหยังก่อนค่ะ
มึนวสัน
ตัวลูก
ตัวลูกมาจากไหน
ตัวลูกว่าจังใด จึงเลยไปกินเหล้าทุกวันอยู่
โอ้ยพ่อแย่อะไรกันจะมาขออย่างเนาะ
ในยามพ่อนั่งกินกันพ่อ บอกลูกคนนี้จังใด เอาพ่อแม็กบังหน้าแม่นบอ หรือเอาพี่แพ้วบังใจ ถ้าบอรู้ตนอาอาย กะยานยาหอยแน่เด้อ
<laughs>
ซื้อเลขเบิดเท่าใด
ตั้งสั้นแล้ว
เออ
มันบ่เป็นย้อนไผมันเป็นย้อนแพ้วธิดานี่นี่เลย
บอกเกี่ยวกับหนูค่ะบอกเกี่ยวกับหนู
สั่งมาดีๆเป็นหยังบักกันมันแพ้กับว่าเศร้าขายบักปอบนี่
มันบ่ได้เกี่ยวกับผู้ขาย
มันเกี่ยวกับไผ
มันเกี่ยวกับเจ้าแล้วบ่เศร้ากินจังเกี่ย
ตัวพ่อว่าจังได จังร้อยไปขีบกับตุ๊กตาทุกวัน
ว้าย ขีบมาถึงพันดอกยา
อายอายมาพ่อพ่อ พ่อเดี๋ยวเจ้านั่นละอาย ยีหลามาลูก
คือดิอุ้ยจะว่าอายตัวสูหีเต็มงามขาย
มาหาตัวผีตัวน้องหีหามันหยังทอแขนนี่
พ่อลูกอยู่
เอา
โอ้ก็พ่อลืมลูก
กระจังบ่พักกันรู้อีหยังเนาะ
เออ
หีซ่องกระบอก
โอ้ย
สาลูกกูอยู่อีหามึง
ค่อยลืม
เอาเชิญนะครับผมทีมงานกล่องฉลากนะครับขึ้นมาบนเวที
ของฉลาก
เออเขาบ่ได้ออกเลข
ทีมงาน องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ
ครับผม
ครับเปิดสิมาจับฉลาก
จะได้ใจว่ากองสลากแต่กูว่าถือเลขกูกระสูนเพราะแห้งอยู่หมู่บ้านนี่
ขอเสียงคนอยากได้ทองนะครับ
เอาเพิ่นจะแจกท้องบ่
เพื่อ เพื่อไม่ได้แจกครับ ขอเสียงคนอยากได้ซื่อ
อ๋
ครับมาแล้วนะครับมื้อนี้
เรียนเชิญนะคะ
หางบัตรของพี่น้องมื้อนี้นะครับ สิได้รับรางวัลนะครับ ผมรางวัลใหญ่หลายรางวัลเลยนะครับ เชิญเลยนะครับสวัสดีครับ
น้ำ น้ำข่อยไม่อยู่สีใบเนี่ยละพี่
สวัสดีครับ
อุ้ยเหลื่อมตา
ไฟหลายค่ะ
ไปหลายค่ะ
ค่ะหัวหน้าว่องมูหนูนาเลค่ะต้องใส่ไฟหลายๆค่ะ
โอ้ยจะเบิ่งบอกไปแล้วอีหาเอ้ย
ขนาด อ่ะขอเล่น